พบกับ
Begin Minecraft.
อ่าสวัสดีครับ พบกับ Mod Dungeon Monster นะครับ อ่า เรามาดูกันเลย เดี๋ยวขอปรับแป๊บ <coughs> Standard Light <coughs> อะไรติดคอเนี่ย สำหรับ Mod Dungeon Monster นะครับ มอดนี้มีอะไรดีเรามาดูกันเลยนะครับ อืมขอเปิดแลนสักครู่ครับอ่าเปิดแลน เปิดแลน time set อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่า แล้วก็ game mode หนึ่ง ปึ๊บ อ่าเข้ามาก็จะมีพวก Mob นะครับ <coughs> พวกนี้ที่ได้เพิ่มมานะครับ ประมาณสิบเกือบยี่สิบ Mob นะครับ แล้วก็จะมี item ใหม่เกิดขึ้นเนี่ยครับ อาวุธ อาวุธร้ายแรง กับระเบิดหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมกันนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับ item item ก็มีเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ บล็อก บล็อก มีบล็อก อย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม จะมีพวก Mob นะครับ เรามาทดสอบพวกนี้นะครับ ว่า มันทำงานยังไง เออว่ามัน ว่ามันเป็นยังไง <coughs> ตัวพวกนี้นะครับจะมี skill ติดตัวนะครับ สำหรับป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ มันจะมาทำร้ายเรานะครับ คล้ายๆพวกซอมบี้อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวทุบก่อน ทุบก่อน อ่ะดับละ ส่วนตัวนี้ Root Monster ก็จะเป็นเอ่อ เนี่ยครับ ให้เป็นตัวอย่างเงี้ย แมงป่อง แมงป่องนะครับ ไป แมงป่อง ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ อ่ะกลัวจะตายครับ มี drop ของด้วยได้อะไรเนี่ย ได้ถ่านนะครับ redstone หรือว่าถ่านนะครับ อ่า พรุ่งเช้าเลย ต่อไปก็จะเป็น อ่านว่าอะไรเนี่ย Grow ก็เป็นซอมบี้คล้ายๆซอมบี้ครับ ตัวเนี้ย อ่า แต่ว่าจะ หึกกว่าซอมบี้ครับ แล้วก็มี skill ติดตัวด้วย แล้วตัวนี้ ตัวนี้เห็นละ โก ตายละ ส่วนตัวนี้หัวเห็ดนะครับ หัวเห็ด ตัวนี้ไม่ค่อยมีพิษมีภัยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ หัวเห็ด ตาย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 ดูว่าจะ drop ของป่ะ drop อ่า ไม่ drop ของ ตัวส่วนตัวนี้นะครับ Umber Hulk อ่า ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ skill ติดตัวก็คือเวลาเราเข้าไปใกล้เราก็จะระเวียนหัวครับ ก็จะภาพก็จะเบลอๆนะครับ อ่า เวลามันจะโจมตีเรานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วส่วนตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ก็จะทำร้ายเราโดยการ จับของที่อยู่ในมือของเราโยนทิ้งนะครับ ก็คือ drop ของออกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เอ่อ มันชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อน Hook Horror เอ่อ สำหรับตัวนี้นะครับ Spawn Bill อะไรเนี่ย ชื่ออะไร Beholder ก็จะบินบินนะครับ ตัวนี้มันจะปล่อย skill แบบว่า ถ้าเกิดเราโดน skill ของมันเลื่อนไปทางซ้ายก็จะไปทางขวาครับ เลื่อนทางขวาก็จะไปทางซ้ายครับ เลื่อนถอยหลังก็จะเดินหน้า ก็จะกลับกันนะครับสำหรับตัวนี้ อ่า Spawn Troll ตัวนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะ drop มันยังไง สำหรับตัวนี้นะครับ โดยการเปิดปิดโหมด อ่ะ มา เข้ามาเลย พร้อมจะตายแล้ว มา มา เอาระเบิดครับ มันคือระเบิด ไปไหนละ ระเบิดกลายเป็นหินครับ ระเบิดกลายเป็นหิน ไม่น่าเชื่อ เอาสักครู่นะครับ ขอสักครู่นะ สักครู่นะครับ อ่า มาเริ่มกันต่อนะครับ สำหรับไอ้ตัวที่เมื่อกี้กลายเป็นหินนะครับ ก็จะระเบิดตัวเองแล้วก็กลายเป็นหิน แล้วก็ส่วนตัวนี้ Crowfisher ก็จะเป็นเอ่อ เป็นเหมือนปูเลยครับ เอ้า แต่มัน <laughs> มันมีครีมครับ มันเป็นแมงมุมมีครีม อ่ะ มันก็จะสร้างใยพวกนี้ครับ ให้เราติดนะครับ ไปไม่ได้แล้วก็จะทำร้ายเรานะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า เรามาดูกันต่อเลยตัวอื่นจะเป็นยังไง ถึงไหนละ ไอตัวนี้ป่ะ ถึงไอตัวนี้เนาะ ใช่ป่ะ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ร้ายกาจเหมือนกัน ดู skill ตอนเวลามันทำร้ายเรา เอามันปล่อยระเบิดนะครับ ตายเลย ตายเลยครับ เอามี item มาใหม่ด้วยครับ ตัวนี้ เหมือนรูปร่างหน้าตาเหมือนไฟแช็กเลย อ๋อ เป็น E X E ครับ เป็น เอ็กซ์ พี นะครับ ตัวนี้ เพิ่มค่า เอ็กซ์ พี อ๋อ เป็น texture pack เฉยๆนะครับ ที่เปลี่ยนไป อ๋อ ตัวนี้ที่เราปล่อยเมื่อกี้ที่สร้างใยแมงมุมนะครับ เป็นเหมือนปูเลยแต่เป็นแมงมุมนะครับ เรามาดูตัวอื่นกันดีกว่า ดูให้ครบทุกตัวเลย สำหรับตัวนี้นะครับ เอ่อ ชื่ออะไรเนี่ย Spawn ไอ แอล List Hit คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำร้ายเรายังไงนะครับ เกมโหมดศูนย์มา เอา มันทำให้เรามองไกลไม่ได้นะครับตัวนี้ ใช่ปะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาเดินช้าลงครับ วิ่งหนี วิ่งหนี เอาวิ่งหนีช้าลงนะครับ ตัวนี้ อ่า เอายังช้าอยู่เลยครับ skill ยังมันติดตัวยังไม่หายครับ ช้าอยู่เลยไปอยู่ไหนละ อ๋อ อยู่ข้างหลังนี่เองถึงว่าช้า อ้าว หายแล้ว เราไปที่อื่นกันดีกว่าครับ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ถ้าเกิด มันอยู่ในพวก dungeon ของมันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เรามาอยู่ไกลๆกันดีกว่าครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่า ปลอดภัยแล้วไกลแล้วนู่นมาไม่ทันแล้วครับ ต่อไป เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้นะครับ ต่อไปไอ้ตัวนี้ Hell Hole ฮะ ตัวอะไรอ่ะ หมาบ้าครับตัวนี้ ดู skill มันจะเป็นยังไงนะครับ เอื้อ อ๋อ มันกัดครับ กัด กัดไวมาก แทะไวมาก โอ้โห ตัวนี้ สุนัขนะครับตัวนี้เฮียวฮอส่วนตัวนี้ลัก อะไรเนี่ย ลัก ซาฮ่า ลักซาซ่า ตัวนี้มันทำอะไรเราครับเรามาดูกันอ่ะปล่อยมาเฮ้ย อุ้ยภาพลวงตา ตายเลยครับ มาแล้วมาแล้วไอ้แมงมุมมาแล้วครับเดี๋ยวดูมันทำอะไรเราอ๋อ มันสร้างใยแมงมุมใส่ตัวเราแล้วก็ต่อยเราครับ หนีกันนี้ฝนตก อืมอยู่ไกลๆดีกว่าครับ ตรงนี้เลยกำลังเหมาะ ตัวนี้เป็นสุนัขนะครับ ตัวนี้เป็นลักซาซ่า ลักซาซ่าตัวไหนนะ อ๋อตัวนี้นะครับที่มันแยกร่างนะครับ แยกร่างแล้วก็ปล่อยของใส่เรานะครับ ตัวนี้ ลิซาฟอส ลิซาฟอส อ้าว ตัวนี้โอ้โหเท่ครับ monster ตัวนี้เท่ครับ ไล่ไปกันไล่มันเดี๋ยวดูว่ามันปล่อยของอะไรใส่เรานะครับ ไกลยังไกลจากตัวนั้นยังอ่า เรามาดูกัน ปิดโหมดครับมาเลยมา มา มา จะทำอะไรมาทำอะไร มันต่อยเราครับมันต่อยเรา มาตามมา ตามมาตามมา ตามมาโอ้ยลอยน้ำครับไม่มุดน้ำครับ <laughs> มอนสเตอร์พวกนี้ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับดำน้ำไม่เป็น เออ มาแล้วมาแล้ว มา มาสู้กันในน้ำนี่แหละมา เนี่ย ไม่กลัวแกหรอก มา ไม่กลัวแกหรอก เอาหนีครับหนีครับมันหนีครับ หนีหนีเหรอหนีเหรอ ลืม ลง mod damage จะได้รู้ว่าพลังมันเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่า ตัวนี้ฟันเราอย่างเดียวครับเดี๋ยวดูมันฟันเรามันจะเป็นยังไง ปึ๊กปึ๊กโอ้โห ไม่กี่ทีก็ตายครับ อะไรเนี่ย game mode หนึ่ง set time time set เสีย time set แปดพัน อ่า เรามัน อยู่ข้างบนดีกว่าปลอดภัย <laughs> ปล่อย monster ออกมาเยอะเกินนะครับ นี่บนนี้เลย เอามี creeper ด้วยครับ creeper อ้าว ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไอตัวเนี้ย คูคาติกอะไรเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับ อ้าว ตัวนี้เป็นนกไม่แน่ใจว่ามันบินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน game mode ศูนย์ เอามาแล้วครับ อุ๊ย เอากลายเป็นหินเลยครับเนี่ยครับ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราไปดูใหม่นะครับ ว่ามันเป็นหินหรือเปล่า วิ่งไวมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเจอที่ไหนให้ หาเกาะกำบังด่วนเลยครับ เนี่ยครับ ตัวเราก็จะกลายเป็นหินอย่างนี้เลยครับ จิกปุ๊บกลายเป็นหินปั๊บ อือหือร้ายกาจ ลองมาดู เอ้า เอ้า กลายเป็นไอ้ตัวนี้ได้ไงเนี่ย ตัวนี้มันจะแยกร่างครับ ทำให้เรามองเห็นหลายหลายตัวนะครับ คุกติก <laughs> แมนติคอร์ นะครับ มาดูตัวนี้ แมนติคอร์ ปุ๊บ ตัวอะไรเนี่ย เอาเอามีหางงออย่างเงี้ยด้วย เดี๋ยวเราเรามาลองในหุบเขานี่ดีกว่าครับ ตรงนี้แหละ ปึ๊บ มา ลองดู มา อ๋อ ปล่อยธนูครับตัวเนี้ย ธนูออกตรงหางมานะครับ ปึ๊บ แมน แมนติคอร์ แล้วก็เบทับ เบทับ เบทับ อ้าว กลายเป็นอย่างเงี้ยครับ เบทับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันทำอะไรได้ ลองเดินไป อ๋อ มันวิ่งมาชนเราครับ โอ้โห ตายเลยครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ ขออนุญาตเปิดโหมดเกม เปิดครับ ขอแค่ตัวเดียวพอนะครับ ให้มันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์ เอา เอา ตรงนี้ก็มี มา มา เราต้องอยู่แนวตรงมันนะครับ มันจะวิ่งมา วิ่งมาป่ะตรงนี้ ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ อุ้ย เราต้องอยู่แนวแนวระนาบตรงมันนะครับ ก็คือถ่ายเลย เนี่ยครับ ตรงอย่างเงี้ยครับ มันจะวิ่งมาตรงอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าติดอะไรมันก็จะขวางไว้อย่างเงี้ยครับ สมมติเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ แนวตรงมันมันก็จะวิ่งมาเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย มันจะวิ่งมาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ สมมติว่าเรามาอยู่ตรงนี้ นี่นี่ครับ วิ่งตรงมาเลยครับ เนี่ยเนี่ย ถ้าอยู่แนวตรงมันก็จะวิ่งมาชนเรานะครับ เนี่ยครับ จะเอ เอาโดนโดนโดน หมดหนึ่ง ทำเซตใหม่ ต่อไป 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 เหลือกี่อันเนี่ย อันนี้ได้ละ แล้วก็ spawn จับคิวอะไรไม่รู้นะครับ แล้วตัวนี้ เวสคาวา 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 อ่ะ ตัวนี้เป็นหนอนครับ หนอนไฟด้วย โอ้โห มีไฟด้วยครับ นะ หนอนไฟครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหนอนไฟนะครับ แล้วเรามาดูไอ้ตัวนี้มันคืออะไร อ่ะ ตัวอะไรครับ ผมนึกว่าปลานะครับ <laughs> ไม่ใช่ นึกว่าปลานะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาดู skill มันจะเป็นยังไงนะครับ มา โอ้โห ไวมากเลยครับ ไวมากเลยครับ ตาย ตายเลย เออ น่าสนใจตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวขอต่อยมันทีครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วเรามาลองดูกันเลย ขอติดอาวุธก่อนนะครับ ชุดเกราะ ชุดเกราะมา ดาบเพชรมา สวมใส่ปึ๊บ ถือไว้ในมือ ปั๊บ อ่า ปล่อยมันออกมาครับ ปล่อยมันออกมา อุ้ย แต่ทำไมมันวิ่งลงน้ำครับ เอากระโดดด้วย อ่า ลงน้ำแล้วกระโดดด้วยครับ อ่า เราต้องตีบวกหรือเปล่า ตีบวก เวทมนต์ เวทมนต์นะครับ เวทมนต์ เอาเวทมนต์มา ปึ๊บ เราจะทำการตีบวก เอาอะไรไปใส่เนี่ย ชานบุ๊กทำ Infinity ปึ๊บ อ่ะ บวกได้เท่านี้ มา เท่าไหร่ บวก แปดจุดยี่ห้า Attack Damage นะครับ เรามาดูกันเลย ต่อสู้กับมัน ว่าจะสู้ได้ไหมนะครับ มา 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 ตายครับ ตายเลย แต่ว่าเดินแน่แล้วกลับถอยหลัง ถอยหลังกับเดินแน่นะครับ skill ที่ไอตัวเมื่อกี้มันปล่อยมานะครับ อ่ะ ยังไม่หายครับ โอ้โห เดินแน่ ถอยหลัง ถอยหลังกลายไปเดินหน้า ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายนะครับ เอากลับกันหมดเลยครับ กลับกันหมดเลย อ่ะ หายละ เหลืออีกตัวครับ ที่ปล่อยไปเมื่อกี้ ลองไปดูกัน อุ้ย ไอ้หนอนไฟครับ หนอนไฟทำพิษครับ มันอยู่ไหนหนอนไฟ ดูดิแกะตายหมดเลย เอา อยู่ตรงนี้ครับ มา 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 ไฟเหรอ ไฟเหรอ นี่ครับ ตาย หนอนไฟตายเลย เป็นไงบ้าง ไอ้เจ้าแกะ ฮะ เป็นยังไงบ้าง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> โอเค โอเค แล้วไอ้ตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ หายครับ ตัวนั้นหาย ตัวนั้นหายครับ หาย ไม่เจอแล้วครับ อ่ะ ที่เหลือก็ฝากน้องๆแล้วกันนะครับ ว่าสรุปว่าเอาไปเล่นกันยังไงนะครับ เอาไปสร้างด่านทำเป็นดันเจียนแต่ละด่านนะครับ เป็นหัวหน้าบอสนะครับ สำหรับใครที่เอาไปติดตั้งในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สามารถดึง mod จากโฟลเดอร์ mod ใน .minecraft ไปได้นะครับ ไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ mod ในเอ่อเอ่อโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กับการรีวิวแสดงรีวิว มอด Dungeon Monster นะครับ ขอบคุณทุกวิวนะครับ ทุกการ เข้ามาดูนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ